แรกนะครับผมก็คือเรื่องของหลักการทำงานของตัวผลิตภัณฑ์โปรตีน ริน่ามิกซ์ พลัส นะครับเป็นการทำงานอย่างไรนะครับ ริน่ามิกซ์ พลัส นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น โปรตีนสกัดนะครับจากถั่วสีสีนะครับถั่วแดงถั่วเขียวถั่วดำถั่วขาวนะครับถั่วสีสีนี้การให้พลังงานนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือผ่านนวัตกรรม Mechanical Hydrolysis นะครับซึ่งเป็นการระเบิดโมเลกุลของตัวถั่วนะครับสีสีเนี่ยให้เกิดการแตกตัวเป็นชนิดผงนะครับแล้วก็มาบรรจุอยู่ในแคปซูลนะครับแบบนี้แบบสะดวกในการรับประทานนะครับก็จะก่อให้เกิดเรื่องของการได้พลังงานนะครับแล้วก็มีการเร่งกระบวนการเผาผลาญพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวถั่วสีสีก็จะสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่เซลล์เนื้อเยื่อได้โดยตรงนะครับส่งผลทำให้เราได้รับพลังงานและก็ได้มีการเร่งกระบวนการเผาผลาญอย่างด้วยความรวดเร็วนะครับซึ่งก็จะแตกต่างจากเรื่องของผลิตภัณฑ์ทั่วๆไปนะครับที่ต้องรอการย่อยเพราะฉะนั้นกระบวนการไฮโดรลิซิสจึงเป็นนวัตกรรมสำคัญในการหลักการทำงานของตรงนี้นะครับกินไปแล้วนะครับผมจะส่งผลในการเร่งกระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับทำให้ร่างกายของเรานะครับมีการเอาพลังงานที่กินเข้าไปนะครับไปเผาผลาญและก็ดึงนะครับผมน้ำตาลและไขมันส่วนเกินที่มีอยู่ในร่างกายนะครับออกมาเผาผลาญด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมีการใช้นะครับทั้งพลังงานที่เป็นของเก่าที่เกินนะครับแล้วก็พลังงานของใหม่ไปเพื่อที่จะทำให้ร่างกายเกิดความ firm ขึ้นนะครับเกิดการ lean ขึ้นนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยครับเกิดความสมดุลนะครับแล้วก็ได้พลังงานแล้วก็ได้การควบคุมน้ำหนักที่ดีด้วยอันนี้คือหลักการการทำงานของตัว ริน่ามิกซ์ พลัส นะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในแคปซูลนะครับที่บรรจุอยู่ในแผงนะครับของตัวกล่องตัวนี้นะครับ ริน่ามิกซ์ พลัส นะครับใน1แคปซูลเนี่ยนะครับผมมีปริมาณของตัวโปรตีนเท่าไหร่นะครับก็โดยประมาณเนี่ยประมาณ4นะครับประมาณ5ถึง600นะครับมิลลิกรัมนะครับต่อ1แคปซูลนั้นนะครับผมถ้าใครที่กิน2แคปซูลนะครับผมก็จะได้ประมาณปริมาณพลังงานถึงประมาณ 1.2 นะครับโดยประมาณนะครับประมาณ 1.2 กรัมนะครับโดยประมาณนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็นะครับจะเป็นพลังงานที่เติมอยู่ในตัว ริน่ามิกซ์ พลัส นะครับแต่บางคนก็คิดว่าเอ๊ะประมาณ5ถึง600 มิลลิกรัมเนี่ยตอน1แคปซูลเนี่ยมันจะน้อยไปหรือเปล่านะครับผมก็ตอบเลยว่าไม่น้อยเพราะว่าเป็นลักษณะของตัวโปรตีนสกัดเข้มข้นนะครับปริมาณอาจจะ ไม่มากนะครับใน1แคปซูลนะครับแต่ว่ามีความเข้มข้นทำให้มีประสิทธิภาพนะครับในการเมตาบอลิซึมนะครับประสิทธิภาพสูงมากในเรื่องของการในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานเพราะฉะนั้นนะครับสบายใจได้กับการรับประทานในส่วนของตัว ริน่ามิกซ์ พลัส นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะทานเป็นลักษณะของการทาน2 2 2 หลังอาหารทันทีนะครับผมเช้าเที่ยงเย็นหรือจะเป็น3 3 3 4 4 4 5 5 5นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับความเหมาะสมในเรื่องของตัวการลดน้ำหนักของแต่ละคนหรือการควบคุมน้ำหนักแต่ละคนเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับผมมีความเข้มข้นเพียงพอครับ